อ่าสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาเล่นเกมมอนฮันกันเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้เล่นอยู่เกมเดียว <laughs> มันยังไม่จบเนื้อเรื่องไง มันยังมีอะไรให้เล่นอยู่ใช่ไหม ถ้าผ่าน Special Quest หมดแล้วก็อาจจะลองมองมองเกมอื่นบ้างนะคะ ตัวที่เราจะไปเจอคือตัวที่เรียกว่า Yain Garuga นะ ตัวนี้ได้ยินว่ามันเป็นตัวมอนเก่าที่กลับมาใหม่ใช่ไหม แต่เราไม่เคยเจอมันมาก่อนนะคะ ครั้งนี้ก็เลยจะเจอครั้งแรกเป็นโซโล่ด้วยเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ เรารับ quest เรียบร้อยแล้วทุกคน อ้าว เฮ้ย ทุกคน ปุกกี้ ใส่ชุดจีนน่ารักมาก โอ้ เออ ยืน เราเป็นอาหมวย เอากดลืมอ้า <laughs> quest จะอยู่ใน assignment นะ ถ้าจะไม่ผิด เป็น Return of the Crazy One การกลับมาของตัวบ้าๆ เราขอหาข้อมูลแป๊บนึง Weak point ของมันคือหัวหาง แล้วก็หนามที่หาง เขาบอกว่าตอนมันโกรธจะใช้ Pitfall Trap ไม่ได้ด้วย ปีกของมันแข็งมากนะ ทำให้อาวุธแบบกระเด้งกลับเนาะ ลูกไฟของมันได้รับการอัปเกรดจากภาคเก่าด้วย ส่วนที่แตกได้จะมีหัว มีตัวขาซ้ายขาขวา ปีกซ้ายปีกขวา แล้วก็หาง โอเค ลองดูแล้วกันนะคะ มันแพ้น้ำ มันแพ้น้ำ เปลี่ยนใส่ดาบน้ำก่อน ขวานน้ำของเรามีดีๆบ้างไหม เราเอาอาวุธเยอะมาก เอ้ย ตอนนี้เรามีดูเบลดน้ำที่เป็นรูปปลาอันนี้ด้วยนะคะ อัปเดตมาแหละ แล้วก็ เออ เรายังต้องใช้อันนี้อยู่ทุกคน จูราโทดัส เพราะเราไม่ได้ทำเพิ่ม จริงๆเราอยากทำขวานของนาเมียว แต่ว่าเรายังขาดของอีกเยอะนะคะ ไอ้พวกโค้ดเนี่ยมันสามารถใส่กับอาวุธอะไรก็ได้ หรือว่าต้องใส่ตรงธาตุอะทุกคน อันนี้ไม่แน่ใจ ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ ไป มี cutscene ให้ชมไหมนะ โอ้มาใน Guiding Land เหรอ
Yeah, that's right.
อ๋อ เฮ้ย ลืม item มั้งเนี่ย ช่วงนี้ item เราหมดนะทุกคนแบบหมด หมด หมด โอ้นี่ไง เออ ขอคาแป๊บนึง โอ้ potion เหลือสาม ต้องไปฟาร์มบ้างแล้วแหละ เรา fight รัวๆ แล้วก็ไม่ได้ฟาร์มเลย เติมเติมเติม เขาบอกเมื่อกี้มันจะแพ้ Pitfall Trap งั้นไม่ต้องไปหรอกมั้ง เหลือช่องไว้หน่อย แบกไปทั้งบ้านนะ <laughs> มันยังไม่บอกใช่ไหม เราต้องออกไปตามรอยเอง อ๋อ เขาบอกให้ไซส์ก่อนเหรอ แค่เห็น เอ๊ะ ยังไงนะ ไม่ต้องสู้เหรอ นึกว่ามันเป็น quest แบบบังคับต้องสู้อะไรอย่างงี้สิ มาถูกทางไหมเนี่ย ทำไมเงียบจัง ไม่มีรอยเท้าเลย น่าจะมาผิดอะทุกคน ถ้ามาถูกทางมันต้องเจอรอยเท้าเยอะแล้ว อืม อุ๊ย บันโบโร มันน่าจะอยู่แถวนี้ละมั้ง ทำไมมีแต่รอยเท้าของบันโบโร ไม่มีอ่ะ เอ่อ <laughs> ล่ามอนเป็นเรื่องรองหลงทางเป็นเรื่องแรก เดี๋ยวนะ เอาไหม เราจะออกอีกทางหนึ่งนะทุกคนรอบนี้ คราวที่แล้วเราเจอแบล็กกี้ฝั่งนี้อ่ะ หรือว่ามันจะอยู่ฝั่งนี้ เงียบมาก Oh no เฮ้ยรอยเท้า อ๋อ บันโบโล หรือไปอีกฝั่งหนึ่ง บันโบโล หรือเราต้องเรียกมันออกมา ก็ไม่นี่เขาบอกให้ไซส์ อะไรอีกละ เจอแต่บันโบโลอีกแล้ว อุ้ย อ๋อ เจอแล้ว <laughs> อ๋อ เขาบอกว่ามันเป็น bird wyvern ใช่ไหม เป็นนก หน้าตา อืม แปลกๆ ในช่วงนี้เราก็เล่น Monster Hunter World Iceborne ไปก่อนนะ แล้วต้น อ่า ต้นกุมภาใช่ไหม เขาจะเปิด Open Beta ของ Mon Hun Wild อีกรอบหนึ่ง เอ่อ เปิดสองรอบวันที่เจ็ดกับวันที่สิบสี่ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปลองของใหม่ <laughs> เรายังไม่รู้เลยว่าการ์ดจอเราจะพอไหม เพราะว่าการ์ดจอเรา วี แรม แค่แปดเองทุกคน จริงๆสักสิบสองน่าจะเหลือๆ น่าจะสบาย อาจจะต้องอัปเกรดใหม่ แต่ว่าลอง Open Beta อีกรอบหนึ่งก่อน เพราะว่าเราใช้การ์ดจอในการอัดคลิปด้วยไง มันก็ต้องใช้ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึงสอง ต้องเผื่อไว้อะ ดังนั้นการ์ดจอที่เราเหลือจริงๆ วี แรม ที่เราเหลือจริงๆ มันจะมีอยู่แค่หก <laughs> ไม่น่าพอ จริงๆ NVIDIA นี่ค่อนข้างงกกับเรื่อง วี แรม มากเลยอะ ของ เอ เอ็ม ดี วี แรม มันจะเยอะกว่าในราคาที่ใกล้เคียงกัน อืม อย่าบอกนะว่ามันสู้ไอ้เดวิดโจได้เลย โอ้ อืม เราต้องสู้กับตัวไหน ทำไมมาพร้อมกันอย่างนี้ โอเค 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 โอ้โห ไม่ได้ใส่ earplug มาด้วย เฮ้ย แต่รูปทรงมันอาจจะบาง แต่ว่ามันจริงๆแล้วคล้ายโปเก้โปเก้เหมือนกันนะเนี่ย ไอ้เรามีควันสบาย โอเค เตรียมฮิวกัน เฮ้ย โอ้ อืม ท่ามันเหมือนคุรุยาคุเหมือนกันนะเนี่ย เราจะเปิดแผลให้ทั่วตัวก่อนละกันนะคะ คือ เกล็ดมันหนาอยู่ เฮ้ยหางเหมือนลาทารอสหรือลาเทียนไอ้กลุ่มนั้นแหละ ดีและที่เอาล็อกเอ่อที่เอา Temperamental กับ Rocksteady มา เพราะว่ามันดีด <laughs> ดีดจังฟระเฮ้ยอย่าเพิ่งร้อง โอ้ท่าเมื่อกี้มันเวลคาน่านี่นะหลังจากเราเล่นไปสักพักเรารู้สึกว่าเราจะพอจำท่ามอนสเตอร์ได้ท่ามันก็วนๆอ่ะเนี่ยท่านี้ของของของลาเทียนไหม เอาผ้าคลุมหมดพอดีไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย เล็กถอยไปตัวเล็กถอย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  เฮ้ยมีเลดพิษอยู่ใกล้ๆไปทำอะไรอ่ะ แกโอ้โหอ๋อหางมันมีพิษนี่ไงถึงบอกว่ามันเหมือนลาเทียน เฮ้ยเอาลงแล้วเหรอ อ่ะยังโดนยังโดน เรามีกินเร็ว ช่วยได้เยอะเลยอะเราว่า หนึ่งสองสามสี่โหย เฮ้ย ฮึบ เฮ้ยสู้ได้สู้ได้สบายเลย ถ้าคลิปนี้สั้นนะเดี๋ยวต่อ Furious ลาจังเลยแล้วกัน <laughs> ขี้โมเนาะ เฮ้ยแต่เราเหมือนจะสู้ได้เนี่ย อุ้ย เออเอา อ๋อติดพิษรัวๆเดี๋ยวยาหมดนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเร็วๆผ้าคลุมจะหมดแล้ว โอ้ part broken ไอ้เขาบอกให้เอ่อทำหูมันแตกนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหูใช่ไหมหูกับหัว นี่ในนี่ หกร้อยเอ้ยไม่ใช่หกร้อยร้อยหกสิบโอ้ ว้าวเก่งนะเนี่ยอุ้ย Defense Charm ก็โอ้ยอยากจะเมาส์ก็ช่วยได้เยอะเดี๋ยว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  ไม่ใช่เมาส์หรอกอะไรจะโม้ เดี๋ยวนะเพื่อน หรือว่า step เราดี <laughs> เราไปฟาร์มมาตั้งสามสิบชั่วโมงแล้วเว้ยสองวันถึงจะไม่ค่อยได้อะไรก็เหอะเฮ้ยแต่เราได้ดาบใหม่ของ Brachydios มาละ Raging Brachy อะ ดาบสวยแต่ยังไม่ได้ได้ลองใช้เลยเพราะว่ามันไม่ค่อยมีตัวอะไรแพ้สายฟ้า ตัวที่แพ้สายฟ้าก็จะมีเนอร์กิกันเต้หรอมั้ง เราไม่ฮีลแล้วนะไอพิษเนี่ย เปลืองยาเผื่อมันหนี เราก็กลับบ้านไปฮีลที่บ้านก็ได้ โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันไม่ได้โกรธแล้วไม่ได้โกรธผนังอยู่ไหนผนังผนัง อ้า อ้า มันไปแล้วเนี่ย มันจะไปไกลไหมอ่ะ กลับไปเอายาอีกแป๊บหนึ่งดีกว่ายายาพิษเอ้าพิษหาย ไม่ต้องกลับ <laughs> โอเค เข้าบ้านเตรียมยา เราต้องเก็บพวกรอยเท้าไหมไม่งั้นเราจะมองไม่เห็นหัวกะโหลกเขาบอกให้ฮันนะคะ objective แปลว่าเราใช้ trap ได้ ปัดบันบนรถถอยไปไม่มอง ไม่เห็นไม่เห็น รู้สึกว่าหลังจากสู้กับแบล็กกี้แล้วตัวนี้รู้สึกชิวๆสู้กับแบล็กกี้มันกว่านี้เยอะเลย แผลที่ทำไว้หายหมดแล้ว อุ้ยอ๋อเขาบอกว่าปีกมันจะเด้งนี่นะเนาะ หรือว่าเราไม่ได้ ไม่ได้ไปรับมีดวะเมื่อกี้ลืมมั้ง โอ้ยมองไม่ทัน มามามาแป๊บนึงกินยานี่กินยาเร็วเป็นไงไม่ต้องครึ่งแม็กโพชั่นเสมอละ โอ้ย กลับไป ไอ้นี่เดี๋ยวนะโอ้ยมันอยู่ใกล้ผนัง ปึ๊บ อ้าวไม่ได้อยู่ตรงหัวมันเหรอ อ้า โอเค ไปไหน อย่านะเว้ยเอ้าเต็มน้ำหมดใช่ โดนเต็มเต็มเลย เต็มเต็มเลยครัช โอเค อุ้ยมันเอาหัวปักดินแล้ว stamina เราหมดเลยงง stamina เราหมดไวจัง เฮ้ยมันก็เหนื่อยมันก็เหนื่อย โอ้โหเอ้า ทำไมหัวมันปักดินอย่างนั้น โอเค ได้ได้ได้ปึ๊บ ตั้งแต่เรารู้ว่ามันชักดาบออกมาได้เลย เราก็ไม่ค่อยใช้ท่าเหวี่ยงดาบอีกเลยนะ <laughs> ทุกคนจะเห็นว่าคลิปแรกๆเราจะรอใช้ท่าเหวี่ยงดาบ แบบ แต่ช่วงนี้เราชอบใช้ เออทำไมมันไม่เข้า เออ แต่มันก็เข้าเองแหละ เราชอบใช้ท่านี้ หนึ่ง สอง แล้วก็ควงข้างบน ปึ๊บ นี่ โอ้ได้แค่ร้อยเองเหรอ ปกติมันต้องได้เยอะๆนะ โอ้ย เด้งอีกแล้ว โอ้ย อะไรแตก เฮ้ย ปึ๊บ โอเค เฮ้ย อ๋อ จริงๆเราใช้ดาบได้นี่หว่า เราจะใช้ดาบแทงเดี๋ยว ไม่ทัน ปึ๊บ เอา ผ้าคลุมหมด ผ้าคลุมหมด หมดหมดเลย ปึ๊บ ขอเก็บของก่อนดิ ชุดมันดีไหมไอ้ตัวนี้ กาลูก้าชาร์ด ปึ๊บ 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 งงงง เราอะงง ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย ปึ๊บ เฮ้ย หลบได้ โอ้โห ถ้ามันเหมือน เหมือน เหมือนลาเทียน ลาเทียน ปึ๊บ เราว่าเราแอบรับมีดหน่อยดีไหม เอา <laughs> แป๊บนึงดิ โอเค โอเค มันมีไม้ตายเด็ดๆไหม เด็ดๆมีไหม โอ้โห ท่าหัวปักพื้นเหรอ โอเค มันขึ้นไปเปิดแผลที่ปีกไม่ได้เนาะ ต้องตีจนกว่ามันจะแตกอะมั้ง มันเป็นมอนที่แบบรวมท่าของทุกมอนเลยปะเนี่ย ฮึบ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่กดละ มันไม่กดละ เอาอย่าไป โอ้ย อยากเปิดแผลที่หางขอสักรอบไหม โอเค ฮึบ โชะ โชะ โอ้ย หางไม่แตก เอ้ย ไม่ใช่หาง ปีก เออ ปีกด้วย หางด้วย เอา เอา <laughs> ชอบอ่ะ ชอบท่าหัวปักพื้น เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันบลมา อ้า เดี๋ยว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 เฮ้ย พาร์ทโบเกนเลย ทำดีมากลูก ทำดีมาก เฮ้ย เอากดอะไรวะ โอ้ย โอ้ย หูจะแตก แต่ต้องไปทำสร้อย สร้อย earplug สักหน่อยดีกว่า บางทีเราจะได้หยิบมาใช้ได้เลย ไม่ต้องเปลี่ยน gem ทั้งชุด เพราะว่า defense เอาออกก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าเราเก่งแล้ว ชุดเราโอเคอยู่ เนี่ยหมดไง ต้องใช้ earplug อะไรวะนะ มองไม่ทันโดนอะไรวะ โอ้ย เอาไปแล้วเหรอ เอ้า ไปไหนอะ เอ้า อ๋อ มันบินได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบบันบอลลอน มันไปไหนวะ ไหนอะ อยู่ข้างบนหรือข้างล่าง อยู่ข้างล่างหรือเปล่า ถ้าอยู่ข้างล่างต้องโดดตรงนี้ เอาโดดโดดโดด เอ้า เอ้า เออ <laughs> ลองเอาเยอะจัง ไอ้ นี่นี่นี่ ตัวมันน่วมทั้งตัวละ ปึ๊บ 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 เอ้า หลุด ปึ๊บ จิ้มใหม่ เออ ของเต็มเต็มคอมโบเลย ได้สองร้อยยี่สิบเจ็ดโอเค ปึ๊บ เอ้า หมดแล้วเหรอ เอ้า ไม่ทัน จะทำตอนที่มันอยู่ข้างบนน่ะ มันจะได้ เอ่อ ทิ่มลงพื้น เอ้ย อย่างนี้ก็ได้ ไอ้พิษไม่เป็นไรไม่เป็นไรแลกกันแลกกัน เป็นไง เป็นไงล่ะ ความรู้สึกของการโดนพิษ นี่ไง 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 นี่ เออ อีกรอบดิ ปึ๊บ เป็นล็อกสตีดี้จะหมดแล้ว รีบใช้ให้คุ้ม ไอ้ที่โดน ไอ้จากาทั้งนั้นเลย <laughs> ปึ๊บ หมุนใหม่ อื้อ โอ้โห เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุก เอาลองตีปีกหน่อย มันกระเพกแล้วแหละ เราว่าเราจับมันได้แล้วมั้ง เดี๋ยวเราให้มันไปนอนก่อน คือเรายังไม่ได้เก็บรอยเท้ามันอ่ะ มันก็เลยขึ้นเป็นเครื่องหมายตกใจสีขาวทุกคน อืมอืมอืมเคลียร์กัน รับมีดรับมีด เฮ้ย คลิปเร็ว เกมเร็วอะเนี่ย รอบเนี้ย เกมเร็ว สามสิบนาที <laughs> สำหรับเราอ่ะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบอ่ะ คือเกมเร็วนะ ถ้าเกิน สามสิบ ขึ้นไปเป็น เอ่อ เกมที่ช้า อันนี้คือเกมที่เล่นได้ สามสิบ นาที ถ้าสู้ไม่ได้ก็ สี่สิบ นาที <laughs> ดังนั้นการที่เราจะไป โซโล่ไอ้ ซาฟี่คือเป็นไปไม่ได้ <laughs> เพราะเวลาเฉลี่ยที่เราเล่นคือ สามสิบ นาทีทุกคน สิบห้า นาที ยังไม่ถึง stage แรกเลย ไปไหนวะ ไกลจังวะ เราตีมอนจาก map Forest ไปเยอะมากเลย Forest นี่เลเวล ตันที่เลเวลหกตอนนี้นะคะ เฮ้ย มันหลับ คือเราไม่แน่ใจว่ามัน ฮะ หลับท่านี้เหรอ <laughs> เดี๋ยวนะ เขาบอกว่า อ้าว อ๋อ มี shock trap อ๋อ โอเค นึกว่าลืม tank bomb กับ shock trap อะไรวะเนี่ย ลองดูนะปึ๊บ อ่า เรียบร้อย วันนี้ง่ายๆนะ ต่อเลยไหม ต่อละจังคลิปเดียวกันเลยไหม กี่นาทีละ สามสิบนาทีเอง มันจะไม่ต่อได้ยังไง ลองเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนไหมอ่ะ เผื่อเล่นได้ เผื่อละจังแบบ ยี่สิบนาทีเสร็จเลยอะไรเงี้ย <laughs> ได้อะไรดีมาไหม อุ๊บ water โอ้กันน้ำเลเวลสี่ก็โอเค แต่เหมือนมีแล้วมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกัน